สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับผม ที่ เอฟ ซี ทุกท่าน มาให้กำลังใจผม ตอนนี้ใกล้ สามร้อย ซับเข้าไปทันทีแล้วครับผม ดีใจ ดีใจครับผม ดีใจสุดๆนะครับผมผม ไม่ใช่ไม่ดีใจนะ ดีใจมากๆเลย <laughs> ที่คนไม่ค่อยขยันอย่างผมมี มีเพื่อนๆติดตามจะสามร้อยแล้ว โอ้โห มันสุดยอด สุดยอด <laughs> ถ้าธรรมดาผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ ในการทำ YouTube ทำอะไรนะ ก็คือทำแบบขำๆไปแหละ วันๆหนึ่งไม่มีอะไรจริงๆ ทำสนุกสนานไป คือทำ YouTube ไปเพื่ออยากจะให้มันมีสีสัน คือหมายความว่า เออ เก็บเป็น เก็บไว้ดู ไว้ให้ลูกให้หลานดูว่าเราทำวิดีโออะไรไว้บ้าง อัดวิดีโออะไรไว้บ้างอะนะ ดีกว่าเก็บไว้ในเครื่องอะนะ ผมจะทำ YouTube ดูนะ ทำดูว่า เออ ช่องเรามันเป็นอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้นะ ได้ เออ เห็นวิดีโออย่างนั้น วิดีโออย่างงี้นะ ได้ไปนู่นไปนี่นะ แล้วก็เปิดนั่งดูเล่นนะ ผมก็มีความสุขครับผม ผมไม่ซีเรียสตรงนั้นนะว่า เอ้ย มันจะต้องทำมาดีเด่น มีรายดงรายได้อะไร ผมไม่ซีเรียสเลย ผมบอกตรงนะ เป็นเรื่องธรรมชาติของผม ผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วว่าพี่ยูเขาจะให้ผมเท่าไหร่ ผมก็ไม่สนอยู่แล้ว เรื่องว่าจะครบพันไม่ครบพันจะกี่ปีครบพัน ผมไม่ซีเรียสเลย เพราะผมไม่ได้เน้นตรงนั้น ผมเน้นอย่างเดียวว่าผมทำไปบางทีดูทำ YouTube ไปเพื่อให้ลูกหลานดูว่า หรือว่าเราไว้ดูตอนที่เรา เออเหงาเหงาเราก็มาเปิดดู เออ เราก็ทำไป เออ เราไปเที่ยวไหนมาบ้างวะ ประเทศไทยเราไปไหนมาบ้าง จังหวัดไหนมาบ้าง ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเนี่ย คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะครับผม ผมทำไปเพื่ออย่างนี้แหละ นี่เรื่องจริง ทำเพื่อความมีความสุขของผมอ่ะ แค่ความสุขของผมง่ายๆดีกว่า เออ ผมไม่ซีเรียสตรงอื่น ตรงจะพบว่า ไอ้มีรายได้ ไอ้นู่น ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นั้นเนี่ย ผมไม่ซีเรียสเลย ผมไม่เคยคิดเลยด้วยว่า จะหวังรายได้อะไรจาก <laughs> YouTube YouTube อะไรเดี๋ยวผมบอกตรงนะ ผมหวังอย่างเดียวว่าขอให้มีคนคุยกับผม ครบสัก ร้อยสองร้อยคนนี้ผมก็ดีใจแล้ว ครับ <laughs> ก็นี่แหละ ผมจะบอกว่า เออ เรามีความสุขของเรา ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ขอให้เรามีความสุขเราก็พอ แค่นั้นแหละ ครับ ความสุขทางใจของเราเนาะ นี่ บอกว่ามันหาไม่ได้นะ เงินทองเท่าไหร่คุณก็หาไม่ได้นะ บอกตรงนะ ไอ้ความสุขทางใจเนี่ย เออ มีเงินรวยล้นฟ้า คุณถ้าคุณไม่มีความสุข มันก็คือไม่มีความสุข ผมบอกตรง ผมไม่มีอะไรอะ แต่ผมมีความสุข แค่ชีวิตนี้ผมมีความสุขแค่นี้ผมก็ดีใจตายแล้วครับผม เออ ก็มาคุยกันเล่นๆไปงั้นแหละไม่มีอะไร ครับ ขอให้เพื่อนเพื่อนทุกคนน่ะ ทำไปขยันทำไปอดทนทำไปนะใครจะผ่านไม่ผ่านอะไรก็ต้องอดทนทำไปสู้ๆถ้าสู้จริงๆผมว่าทุกคนต้องผ่านได้แน่ทำได้แน่ครับผม แต่อย่ามาเอาอย่างผมนะผมก็คือทำผมทำเพื่อสนุกจริงผมไม่ได้ทำเพื่อหวังอะไรเลยผมทำเพื่อสนุกสนานผม ทำเพื่อไว้เก็บไว้ดูคลิปเราว่าเออตอนที่เราได้เออเงาเงาแล้วก็เปิดดูของเราไปวนไปวนมาดูไอ้นู่นเออไปเที่ยวนี่มาไว้เออตรงนี้มาไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมผมไม่ได้เก็บไว้ในเมมเงี้ยผมก็ลบทิ้งพอลงเสร็จผมก็ลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งเสร็จแล้วผมหมายความว่าเออเอาไว้เปิดดูเฉย เอาเป็นที่เอาพูดง่ายๆว่าผมเอา YouTube เนี่ยเป็นที่ ระบายความอยากที่ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพื่อเอาเก็บไว้ดูเฉยเก็บไว้ดูเฉยว่าอนาคตข้างหน้า อนาคตข้างหน้าเราก็ได้ มีความสุขกับการดูของมันแค่นั้นจบละครับผม เออนั่นแหละ ผมก็เลยไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ครับผม ทำเพื่อสนุกสนานนะเออ ผมไม่ได้ทำเพื่อหวังอะไร กับใคร ผมทำแค่นั้นแหละถามว่าเออใครจะมาเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็โอเค แต่ไม่ต้องมากลัวนะว่าเป็นเพื่อนผมนะผมส่วนมากผมจะกลับไปให้เกือบทั้งหมดอ่ะ ผมก็มีอยู่นะ นี่ๆหน่อย มีโทรศัพท์สามเครื่องผมก็ไปทั้งสามเครื่องกันแหละ <laughs> ส่วนมากเพื่อนผมก็ได้ประมาณผมจะประมาณว่าสามสามเครื่องผมก็ไปสามเครื่องครับผม มีนามอะไรบ้าง ชนะทุกทิศชนะทั่วโลก ชนะแล้ว แล้วก็ สายชนครับผม ของผมนี่แหละ ใหญ่สุดก็คือสายชนนะสายขาว เยอะสุดที่จริงก็ทำทีหลังแล้วนะแต่คนติดตามเยอะสุดเกือบสามร้อยดีใจมากๆ <laughs> อ่ะครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผมห้านาทีแล้วจะเกินไป ถูกใจ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ยกนิ้วโป้งขึ้นนะนิ้วลงไม่เอานะไม่ชอบ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย